แล้วฝากผมถามพ่อท่านว่า ลูกๆจะช่วยพ่อเข็นกงล้อธรรมจักรได้ไหมและถ้าได้เข็นอย่างไรทำอย่างไรครับถึงจะได้เข็นช่วยกันได้ครับ
เอาตนเองก่อนเถอะนา
คือมีมีทั้งสี่ข้อนี้เลยใช่ไหมครับพ่อท่าน
ใช่เอาตนเองก่อนเอาให้ดีมันจะเป็นไปตาม ธรรมดา คุณมีคุณก็มันก็ช่วยเองอ่ะ มันก็ช่วยเข็นกงล้อไปเองคุณมี คุณมีคนมาเห็นเขาก็รับเอาไปหรือคุณบอกเขาได้เขาก็จะได้รับไป แต่ถ้าคุณไม่มีคุณไม่รู้คุณรู้ผิดด้วยไปบอกเขาไม่ไปเข็นกงล้ออะไรเข็นกงล้อลงขี้โคลนขี้เลนลงเหวลงหุบไป มันก็ไม่ได้เรื่อง เอาตัวเองเนี่ยให้ได้แล้วคุณก็จะเป็นผู้ที่เข็นกงล้อเองโดยอัตโนมัติไม่มีปัญหาหรอก
โดยเฉพาะข้อที่สามใช่ไหมครับ
อืม
ตั้งตน
ต้องอัตตสัมมาปณิธิให้ได้
อย่าอย่าไป
มันมีบุเปกตะบุญญตาแล้วคุณก็ไปเป็นสัตว์เป็นสัตสัตบุรุษ
อัด ครับ
คนก็จะมาพบมาคบมาหามาทำมาได้ ทำแล้วจะเกิดก็เกิดขึ้นมามีสถานที่อย่างเงี้ย มันมี ปฏิรูปเทสวาสะ หรือมีเสนาสนะสปายะอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ยเป็นสถานที่ที่น่ารื่นรม
ครับ
สถานที่ที่เหมาะสม
อย่า อย่าไป ตั้งอัตตมิจฉาปณิธิไว้ ก็พอใช่ไหมครับ
มาอัตตมิจฉาปณิธิเนี่ยแหละไม่ค่อยเข้าใจกันว่ามันจะมิจฉาหรือมันจะสัมมาจริงๆ เพราะสัมมาคือสัมมามิจฉาคือมิจฉานี่จึงต้องเกิด ในแต่ละคนต้องมีภูมิปัญญาที่จะแยกแยะ สองอย่างเนี่ยมิจฉากับสัมมาเนี่ย เทวะสองคู่นี้ มัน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 จะต้องตนเองอาศัยตนเองตนเองวินิจฉัยผิดแยกผิด ไปหลงเอามิจฉามาเป็นสัมมา ซวยจริงๆ อ่า หลงสัมมาไปเป็นมิจฉา ช่วยเหมือนกันช่วย อาตมาเผยแพร่ธรรมะสัมมาทิฏฐิ คนก็บอกไม่ใช่มิจฉา ก็น่าเห็นใจนะ มันบังคับจิตของคนไม่ได้บังคับปัญญาบังคับความเฉลียวฉลาดของคนมันบังคับไม่ได้ อาตมาก็ยินดีกับพวกคุณ อนุโมทนาสาธุที่มาเข้าใจมาเห็นได้ แล้วก็มาพยายามภาคเพียรเอา นะก็น่าอนุโมทนาสาธุ นะ อาตมาก็เอามาที่เขียนไว้เอามาอ่านแล้วก็ คิดว่าอธิบายไว้แค่นี้ก่อนอันนี้